สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาตัว CPU ที่เป็นประเภท NAND นะครับเอามาให้รับชมนะครับตัวนี้จะเป็นของค่าย Telechip รหัสของ CPU ตัวนี้ก็คือ TCC 8801 นะครับรุ่น OAX I ตัวเล็กนะครับสำหรับใส่ตัวเครื่องเสียงของรถยนต์ Mitsubishi Attrage มิราจ และ TRITON นะครับสำหรับรถรุ่น Pajero นะครับจะเป็นเครื่องเสียง เอ็ม ไนน์ เอ็ม ไนน์ เอ็น นะครับก็จะใช้อีกรุ่นหนึ่งอีกรหัสหนึ่งนะครับคือ TCC 8801 จะไม่มีขีด I ตัวเล็กนะครับ มันจะต่างกันตรงรหัสด้านหลังนะครับ เวลาซื้อต้องเลือกดูดีๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ อันนี้ก็เป็นการเป่ายก CPU ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนลงไปใหม่นะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งชุดระบายความร้อน ชุดระบายความร้อนที่ใช้อันนี้ก็จะเป็นประเภททองแดงนะครับเป็น Copper Heat Sink ซึ่งผมจะทำเพิ่มเข้าไปในระบบเพื่อช่วยในการถ่ายเทความร้อนจากตัว CPU ให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับผม
I'm dealing with the future of the planet. It's a necessary shock to the system.